เฮ้ยทุกคนครับคือวันนี้ PB มีแจกตัวละครในเกมฟรีนะครับทุกคน
ผมได้ตัวละครแมวมา
เดี๋ยวนะ โอ้โหผมได้ตัวละครที่บวกความเร็ว 20% นะครับเหมาะเลยวันนี้ ด้วยความที่ บวกความเร็วนะครับโอ้โห วันนี้เดี๋ยวผมเปิดเอง
มาเมนแมงข้อ
<laughs> ตัวนี้บวกความเร็วในการเคลื่อนที่ 20% นะ
เฮ้ย
อุ้ย โอ้โห
คิดว่าตาย
หัวทุกเม็ด เฮ้ยคือ ยังพูดไม่จบเลยเมื่อกี้
ไม่รู้เป็นไร
โดนเบรกว่ะโดนเบรกกระทันหันว่ะทุกคนโอ้โห
ไม่เป็นตัวเองเลยวันนี้
<laughs> อะไรครับเนี่ย วิ่งยังไม่ทันออกจากบ้านเลยนะครับเมื่อกี้ เอาวะ นี่คือมาแบบคอนเทนต์ตัวละครวิ่งเร็วแต่โดนเบรกแบบนี้ไม่ค่อยสวยนะทุกคนโอ้โหโดนระเบิดอีก เอาวะ โอ้ปาร์ตี้ดิ <laughs> โอ้โหวันนี้อะไรครับเนี่ย รู้สึกว่าเปิดไม่ค่อยสวยกว่าเกมแรกของวันนี้ เลือดผม แทบหมดแล้วนะเนี่ย
ปีบักตัว
ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับเอ้ย โหแล้ววันนี้ในแคนมีสมาชิกใหม่เข้ามาเพียบเลยนะทุกคน เอาง่ายในตี้เนี้ยที่อยู่กันน่ะมีสมาชิกเดิมแค่2คนเองนะครับ ที่เหลือเป็นคนใหม่ทางนั้นเลยนะทุกคน
อยู่สามแยกสองตัว
ไม่มีสามแยกอ่ะ
ไม่มีแล้วเหรอ
แท่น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 สอง
เฮ้ยบนได้
ตายแล้วเหรอ
อุ้ยขาด ปีบักปีบักปีบัก
ถ้าเลือดเยอะหน่อยนะจะวิ่งไปเอานะบีบักเนี่ย
อะไรอยู่กลางเอ้ย อะไรอยู่แท่น
เฮ้ยเอ้าตัวท้าย เอาวะ
แป๊บเดียว
โอ้โหนัดสุดท้ายพอดี ยังรอดอยู่ <laughs> เฮ้ยพี่ผมมาแล้วพี่ผมเข้าเกมมาแล้ว
ปาระเบิดมีอ่ะ มีปาระเบิดบีบักหน่อยดิใครมีอ่ะใครปาเป็นอ่ะปาเป็นอ่ะบีบักอ่ะบีบักอ่ะ
ดันอีกไหมเนี่ย ยังอยู่ในแคนเดิมนะทุกคนคือนี่น่าจะเป็น EP ที่4นะครับแคนเนี้ย <laughs> เราก็จะเป็น cover เป็นน้องเจมอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ถอยมาก็ได้ที่
จริงๆวันนี้คอนเทนต์มาแนวแบบว่าตั้งใจจะมาเล่นตัวละครฟรีนะที่บวกความเร็ว 20% นะครับคือกะมาแนววิ่งเปิดวิ่งเปิดนะทุกคน แต่ดูทรงแล้วเหมือนจะไม่ง่ายนะครับ <laughs> โอ้โห เริ่มเกมมาก็หัวแตกเลยนะครับ เฮ้ยเกมบนเนี่ย ผมเอง ดูความพิ้วครับ
พี่ปักพี่ปัก
แล้วสองตัวเอง
ปัก
คือ set item ผมทุกอย่างวันเนี้ย
สามแยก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 
เพิ่มความเร็วหมดเลยนะครับ แฟงเบสนี่ก็ M Speed 100นะครับตัวละครบวก 20% มาโผล่บีบักแล้วอุ้ย
แท่นแท่นแท่น
โอ้โห โดนเม็ดเดียวโอ้ เฮ้ย โหนี่เกิดถ้าได้เกิดที่หนึ่งฝั่งแดงนะเกิดตำแหน่งเกิดที่หนึ่งแดงนะเราจะเกิด คนแรกนะครับเราจะวิ่งไปก่อนใครเลยนะ เลือกจุดลืมเลือกจุดเกิดนะ
ยาว ยาวสอง
ไม่เป็นไรครับ ยัง ใช้ความสามารถของตัวละครได้อยู่
ยาวสองยาวสอง
เดี๋ยวผมเปิดเอง <laughs> อุ้ยอุ้ย มาแล้วครับหลุดเข้าบีมาแล้วโอ้โหหลุดเข้าบีมา3วินรวดแล้วเนี่ย โอ้โหหลอยจังหวะนี้ยังไง อุ้ยหันเมาส์ไม่ได้ คือแบบว่ามาไวมากนะครับ
นี่มันเด้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้ากากเอ้ยโมเบเล่เด้ง อ้าว ใช่ครับน่าจะเฮดเกียร์นะ
เรียนไปเลย
แน่ไม่เนียนนะครับฝั่งนู้น เจ้าอุ้ย โอ้มาไงเนี่ย
เอาจะ
ตกกระจายนะครับตัวเมื่อกี้
วนวนวน วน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 
เฮ้ยผมว่านะ เรา
ไม่ไม่
แท่นมีป่ะแท่นมีป่ะแท่นมีป่ะ
ยิงไม่เราไม่ค่อยได้ยิงหัวนะถ้ายิงหัวโดนบ่อยๆนี่น่าได้เห็นหน้ากากเด้งเอ้ย headgear เด้งตั้งนานแล้วนะครับ
ว่าตัว
เขาแอบใส่ headgear มาว่ะทุกคน
เด้งไม่จับตัวไหนเด้งว่าจำชื่อได้
<laughs>
จำชื่อได้
โอ้โห ว่าแต่ว่าเขาหน้ากากเด้งนะแต่ทีมเราก็ยิงกันโหดเกิน
ตัวเนี้ยไอ ตัวบน
อ๋อเหมือนจะ
สองบนได้ไหม
ไม่ ไอตัวซ่อนหน้ากากอะตัวไหนก็ได้
เขาเรียกว่าซ่อน headgear ใช่ไหม ซ่อนไว้ใต้เบเล่นะ
เกี่ยวหัว ตรงหัว
เดี๋ยวผมเปิดเอง <laughs> เฮ้ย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 เพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหถึงเขาจะเกรียน headgear เราก็เถอะเพื่อนเราธนูมาเลยเหรอ
ถ้าโดดทิ้งหัวตัวนึง
โอ้ เล่นของหนักวะเพื่อนเรา อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยผมเข้าเอได้ผมเข้าเอได้
หายหมดแผงเลยไอ้บน
เอาเลยสามแยกสามแยก สามแยก สามแยก
รอให้อยู่ครับผม
โอเคครับ
สบายใจได้
สามแยก
แท่นโดดแท่นโดดแท่นโดด
อุ้ย
Headshot.
โอ้
หาห้องยากนะ
ไอ้ยอด
คือทีมเราเนี่ยกะเกียนจัดเต็มแล้วนะครับตอนเนี้ย <laughs> ผมยังชอบเลย <laughs> ใส่แล้วแบบคือเพื่อนเราเอาสุดอะครับทุกคน คือผมไม่รู้นะฝั่งนู้นจะเกียนเฮดเกียร์หรืออะไรมานะแต่เพื่อนเราคือธนูมาแล้วอะ อุ๊ย อุ๊ย
ดัน
โอ้โหเฮ้ย
อ่ะโคดัน
โอ้โห แล้วเพื่อนเราเอาสุดแล้วเพื่อนเราจังหวะนี้
หมดไอ้เหี้ยเอากระสุนหมดแต่มันยังแม็ก
อะไรครับเนี่ย
Fail.
ไม่ว่า เอาแล้วเริ่มมีปากมีเสียงกันแล้วนะครับจังหวะนี้แต่ก็โอ้โห อย่างที่บอกนะครับ คือจะบอกว่าเราโดนเกณฑ์ก่อนก็ไม่เชิงนะแต่คือ การเกณฑ์กับของเพื่อนเราเนี่ยคือเอาสุดนะ <laughs> เดี๋ยวต้องรอดูนะครับฝั่งนู้นจะตอบโต้ด้วยอาวุธอะไรกลับมานะครับ <laughs>
ไม่เป็นไรเขา
โอ้โหได้ระเบิดอีกแล้วโหเกมนี้ได้ระเบิดสูตรบ่อยมากนะทุกคน ยังไงเพื่อนยังไง ผมเสียวเหลือเกินว่าเขาจะธนูมาบ้างนะครับ
ลวกครับยังโดน
<laughs> อุ้ยพลดัน สวย อุ้ยอุ้ยบาเลตบาเลตมาแล้ว
โอ้
อย่าง
จริงยิงไม่โดนที่
เจมเจมเลยเจม
วาย
เอ้ยโอเคครับ
แบบเร็วจริง
เพื่อนเราบอกว่าอะไรนะ ผมไปเอาบาเลตก่อนเลย
เสียดายวะ
อ้าวหาย โอเคบาเลตตาย
แค่ใส่นี่เหรอเป็นได้คาร์ด
โอ้โหไม่โดน
เด้งบ่อย
วางเลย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 
น่าจะเป็น headgear นะครับเพราะว่าถ้าเป็นหน้ากากมันจะซ่อนใต้เบเล่ไม่ได้นะทุกคน
เสียงได้เฮ้ย
ไหนมาแล้วมาแล้ว
ขวามา
Bomb has been planted.
โอ้โหขอโทษเลยครับ
ไอ้ที่โหดเกินไปแรกๆแรกมาก็แบบ
Bomb defused.
เอาแล้วไง คือเกียน <laughs> คือเกียนกันไปกันมาขึ้นมา4-4อ่ะทุกคน
ดีดีนะ
คือผมบอกเลยนะเนี่ยฟังใครที่โดนปิดเกมนี้ไปใครแพ้ได้หัวร้อนนะครับ <laughs> คือเราต่างคนต่างเกรียนกันแต่ละทีมเนี่ยใครแพ้นี่น่าจะหัวร้อนเลยนะ แล้วจังหวะนี้ครับตัวละครบวกความเร็ว20ของเรานะฮะ เราต้องดึงศักยภาพ ออกมาใช้อย่างเต็มที่แล้วแหละ เพื่อการนี้ครับ เดี๋ยวเราเปิดเองเอ้ย
Headshot.
เฮ้ยปาระเบิดบอลหน่อยดิใครมี ระเบิด
แล้วจะแพ้ไม่ได้ครับจังหวะนี้ มันมีเรื่องของศักดิ์ศรีเดิมพันอยู่นะครับ <laughs> ใครแพ้นี่หัวร้อนนะผมบอกเลย ต่างคนต่างเกรียนกันแล้วนะ โอ้โหธนูเอ้ยสวย
จะหัวแตก
เพื่อนงานธนูรอ อุ้ย โอ้ยเอาอะ <laughs> ศักดิ์ศรีมันค้ำคอนะครับ อย่างชอบเลยโอ้โห
ไหนเซเว่น
Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be. But I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again. You make me feel so clean.